กดผิดตู้ นี่กูกดผิดตู้เหรอเนี่ย นี่กูกดผิดตู้เหรอ <laughs> โอเคแตก <laughs> โอเคแตก เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AikQ Channel นะครับผม อ่ะ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะฮะ แล้วเราก็จะ ร้อนอ่ะ เรารู้สึกว่าเราร้อนๆอ่ะ <laughs> เราอยากจะเปิด gacha นะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมมีเพชรอยู่ที่ เดี๋ยวนะ ซึ่งผมอยากจะเปิดตู้อาวุธนะครับ ผมอยากจะเปิดตู้อาวุธเพราะว่าอะไรไม่รู้ เพราะว่าอะไรไม่รู้นะครับ สิ่งที่ผมอยากได้อาจจะเป็นดาบ wolfgravestone เพิ่มอีกสักหนึ่งอันนะครับหรือไม่ก็ Lost Player to the Sacred Wild ก็ได้นะครับสักหนึ่งอันก็ดีเหมือนกัน ซึ่ง 2 อันนี้ผมมีแล้วนะ พวก E Sacrificial Bow Fragment Great Sword Sword เนี่ย เหมือนไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะเหมือนไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ แต่ถ้าอยากได้เลยก็จะเป็น 4 ดาวที่มันเป็นLion Roar นะครับผม Lion Roar เนี่ยค่อนข้างอยากได้อยู่นะครับ แล้วก็จะเป็น อะไรอีกดีเฟเวนัสโบไม่ใช่ The Stinglet ครับ The Stinglet ก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะครับผม ซึ่งนะครับตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ที่ราวๆเท่าไหร่เอ่ยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ขอดูเพชรก่อนนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ เรามีเพชรอยู่ที่ราวๆ13,000นะครับ มีเพชรอยู่ที่ราวๆ13,000นะครับผม ก็ มาลองดูกันนะ แต่เดี๋ยวผมขอไปแลกก่อนนะครับ ผมขอไปแลกก่อน
冒険も商売もチャンス。
แลกมาสัก10อันนะ ผมจะได้เหลือเพชรติดตัวไว้ จะได้เหลือเพชรติดตัวไว้หน่อย อันนี้รับวันนี้ได้รับแล้วเหรอเนี่ยทำไมผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้เลยวะ จะได้เหลือเพชรติดตัวไว้รีนู่นนี่นั่นหน่อยนะครับผม แลกอันนี้มา10อันไป มา สรุปจะเปิดเอาน้องครีป่ะครับ ผมคิดว่าน้องครีผมน่าจะไม่เปิดนะ ดีครับ คิดถึงหายไป2วันเลย <laughs> โดดไปทำอะไรวะ โดดไปกินข้าวกับเพื่อน กินข้าวกับเพื่อนมานะครับผม มา ซึ่งการันตีอยู่ที่ 80 ครั้งนะ ตู้อาวุธเนี่ยการันตีน้อยกว่าตู้ตัวละครนะครับ ตัวละครจะอยู่ที่ 90 ครั้งนะครับ มาว่าแล้วก็ไปกันเลย ขอละวาจีทองครั้งแรกเลยได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะ <laughs> ไม่ให้ว่ะ ไม่เอา Sacrificial นะ อยากได้ไลออนโลอานะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ อ่ะ ไปครับ สี่ดาวก็ต้องลุ้น อยากได้ไลออนโลอาจริงๆดีกวาง <laughs> ไม่ใช่ตัวอะไรวะเนี่ยไบโด โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไบโดนี่ผมไม่ได้ทำเลย ไม่ได้ทำเลยจริงๆนะครับ ยังไม่ตันด้วยนะครับ ยังไม่ตันด้วย อ่ะ เป็นเรื่องราวดี อ่ะ ไปอีกครับ ผมขอแลกมาสัก เท่าไหร่ดี10,000แล้วกัน10,000แล้วกัน เอามาก่อนหมื่นเพชรไป มาเพื่อน คนดูเยอะจัดมาต้องมาแล้วเอ้ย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 ไม่มาไม่มาอีกแล้ว <laughs> ไม่มาอีกแล้วอ่ะ จริงๆแล้วมันจะออกประมาณสัก5ไปสัก5ที่ผมอุ่นใจแล้วนะ <laughs> สัก5ที่ผมอุ่นใจนะ มาช้าหน่อยนะครับโทษทีไม่เป็นไรครับคุณแมนสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AikQ Channel นะแชร์ได้แชร์ไปนะครับผม สัก5แหละหรือไม่ออกมา2อันเลย แต่ก็อยากได้ดาบวูฟนะSacrificial Fragment ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลยไม่อยากได้ Sacrificial เลยจริงเพื่อนนั่นโหล ครั้งนี้ต้องมาแล้วฮะครั้งนี้ต้องมาใครมีสูตรดีๆใครมีสูตรดีๆไหมขอสูตรดีๆหน่อยว่ะเพื่อน ขอเคล็ดลับหน่อยครับ พี่คิดว่าหนิงก้วงใส่ Lost Prayer to the Sacred Wild ได้ไหมครับผมว่าน่าจะได้นะผมโชว์ครับสวัสดีครับน้องโชว์นะครับผม อาวุธกล่องอาวุธเนี่ยได้ตัวละครด้วยเหรอครับเพิ่งเห็นได้นะได้ครับ4ดาวนะ4ดาวได้ตัวละครนะครับผม4ดาวได้ตัวละครนะครับแต่5ดาวเนี่ย5ดาวนี้ได้แต่อาวุธเลยนะครับ5ดาวนี้ได้แต่อาวุธ4ดาวมีตัวละครด้วยนะครับ อยากได้ดาบวูฟเหรออยากได้ดาบวูฟเหรอหมาป่าเหรอเราไปเปิดหน้าดันหมาป่าดีไหม เราไปเปิดกับหมาป่าดีกว่าวะโอ้ยขี้เกียจปีนนะ มาขยับไปเปิดหน้าหมาป่าสักนิดนึงนะฮะเราเชื่อในโชคลางของเรานะครับ เปิดหน้าถ้ำหมาป่านะครับเปิดหน้าถ้ำหมาป่า ดาบ wolfgravestone จะต้องเป็นของเรานะครับซึ่งผมว่าเปิดอีก2ครั้งมาแล้วนะ4ครั้งนี้น่าจะได้แล้วนะครับเราน่าจะเหลือเพชรไว้เยอะอยู่นะครับน่าจะเหลือเพชรเหลือๆอยู่นะครับ เผื่อดองไว้ตู้ถัดๆไปนะครับซึ่งตู้ถัดไปยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นตัวอะไร โอเครอ stamina แป๊บหนึ่งนะครับหรือมีใครมี trick ไหมขอ trick ดีๆหน่อยดิ มีใครมี trick ดีๆไหมครับในการเปิดตู้ นี่เลยครับเราเปิดอยู่กับหน้าบอสหมาป่าเลย เรามายืนตรงนี้เลยกลางเลย กลางประตูหมาป่าเลย มาเพื่อน ต้องมาแล้วฮะจังหวะนี้ต้องมาแล้วฮะ เปิดไปแล้ว2ครั้งนะครับไปต่อครับ เอ้ย โอ้ยให้ตายเถอะวะพระเจ้า ไม่เอา Sacrificial เอาอะไรก็ได้ไม่เอา Sacrificial โอ้โห Sacrificial Sword แต่กูจะเดือดร้อนทำไมกูรู้อยู่แล้วว่ามัน rate up Sacrificial นะครับผม ผมว่าไปเปิดหน้าหมาป่าเลยนะครับ เปิดในโบสถ์ครับพระเจ้าจะประทาน5ดาวให้จริงเหรอจริงเหรอพระเจ้าเป็นคนใจดีเบอร์นั้นเลยเหรอวะ กูเห็นพระเจ้าแต่ละทีนี้โอ้ Sacrificial 2อันฮัลโหล โอ้ดาบอันเดียวอันเดิมซ้ำกัน2อันเลย เดี๋ยวกูเอามาตีบวกแม่งให้หมดเลยตอนนี้ขาดของตีบวกอยู่ด้วยมาขอดูอันนี้อีกสักครั้งหนึ่งผมว่า wolfgravestone ว่ะ ในโบสถ์เลยครับโอ้โหในโบสถ์เยอะว่ะอ่ะอีกสักทีนึงอีกสักทีนึงเดี๋ยวไปในโบสถ์ต่ออีกสักทีนึงอย่าบอกนะว่าจะสีทองอ่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่สีทองเดี๋ยว กูจะตื่นเต้นทำไมเนี่ยโอ้โห โอ้โห fragment โอ้โหมาเบิ้ลมาเบิ้ล มาเบิ้ลรัวๆโอ้โหมา3อันมา3อัน มาเยอะเกิน กูว่าในโบสถ์นี่แหละผมว่าในโบสถ์เนี่ยมาแน่ๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันใกล้แล้วนะครับ เพราะมันใกล้แล้ว นี่เปิดไป4ครั้งแล้วนะครับเปิดไป4ครั้งแล้วในโบสถ์ยังไงมันก็ต้องมาแล้วแหละกูเปิดอีก2ครั้งเนี่ยในโบสถ์ไม่มาก็ใจร้ายกับกูเกินไปเดี๋ยวไปเปิดในโบสถ์ต่อ ไปย้อนดูได้นะครับผมคลิปเปิดกาชาผมรอบที่แล้วเปิดไป 26,000 เพชรนะได้ดีลุกมาพร้อมกับโมนาด้วยนะครับผมยังไงฝากติดตามช่อง AikQ Channel ไว้หน่อยในทาง YouTube นะครับหรือใครอยากจะพูดคุยไลฟ์สดนะครับก็ผม stream ทั้ง2ช่องทางทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับยังไงใครไม่ได้กดติดตามนะครับ108 คนที่ดูอยู่ตอนนี้นะยังไงฝากกดติดตามให้ช่อง AikQ Channel นิดนึงนะครับผมนิดเดียวนิดเดียวนะครับผมอ่ะเปิดในโบสถ์ดีกว่าว่ะไม่ได้ก็เฮี้ยแล้ว <laughs> ไม่ได้ก็เฮี้ยแล้วจังหวะนี้ ไปเปิดในตำหนักเซียนเพราะเซียนสร้างสวรรค์ครับแต่ละคนสูตรแต่ละคนนี่เยอะเหลือเกินเฮ้ยเฮ้ยมีทางลงเหรอ น้องชีชีตัวเล็ก <laughs> ลงไม่ได้ น้องชีชีตัวเล็กแล้วก็ลงไม่ได้เหรอ มีทางอื่นอีกไหมอะ ไม่ได้ อ่ะ เราจะเปิดตรงนี้เลยครับ ศูนย์กลางใจกลางความรู้สึกดีๆนะครับผมกับตัว พระเอกของเราที่เขาอยากจะใช้ดาบวูฟมากๆนะครับพระเอกของเราอยากจะใช้ดาบวูฟมากๆนะครับผม ชีฉีใช้ดาบ Sacrificial ดีไหมครับดีนะผมว่าชีฉีใช้ดาบ Sacrificial ดีนะ มา ได้แล้วครับ ไม่ต้องพูดมากไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอนะครับได้แล้วดาบ Sacrificial ของชีฉีที่เราจะเอามาปลดนะครับเป็นดาบสีดาวเนี่ยเราได้แล้วนะครับเราจะได้ในรอบนี้แน่ๆนะครับเพราะว่า เป็นไงล่ะเจอเกสซอสไปเพื่อนเกสซอสไปเพื่อนตั้งเวลาเป็น18 19 19กี่19ก่อนครับเวลามงคลนี่สูตรมึงเยอะนะเนี่ยนี่สูตรมึงเยอะนะเนี่ยมึงเรียนหมอไหนมาเนี่ยหมอไหนบอกพ่อมาสิลูก <laughs> ได้ความรู้นี้มาจากหมอไหนวะเอ้ย หมอไหนเนี่ย หมอปลามือปราบสัมภเวสีปะเนี่ย <laughs> อ่ะ ไม่ได้ยังไม่ได้มา 19/19 เลขมงคล1919นี่คือเลขมงคลใช่ไหม อ่ะเปลี่ยนเวลาครับ เปลี่ยนเวลาครับ โอ้ข้ามวันเลยข้ามวันเลย อ่ะ 19/19 ครับ มาโอเค 19/19 ครับอย่าให้เวลามันเปลี่ยนอย่าให้เวลามันเปลี่ยนอย่าให้เวลามันเปลี่ยน อย่าให้เวลามันเปลี่ยนกดไปกดไปอย่าบอกนะว่าจะไม่พอนะเฮ้ยถามจริงอย่าบอกนะเฮ้ยมันจะไม่พอแล้วเนี่ยนี่จะครั้งสุดท้ายแล้วนะเว้ย นี่ครั้งที่เท่าไหร่วะเนี่ย ครั้งที่6ผมว่า 22/22 ดีกว่ามึงไปคุยกันให้เสร็จก่อนไหมมึงไปทะเลาะกันให้เสร็จก่อนไหม มึงหาเวลาที่มันดีที่สุดมาก่อนไปมึงไปหาเวลาที่มันดีกูไม่ได้เปิดให้พวกมึงได้ทั้งวันนะกูมีเพชรจำกัดฮัลโหล โอ้โห กดผิดตู้ นี่กูกดผิดตู้เหรอเนี่ย นี่กูกดผิดตู้เหรอ <laughs> โอเคแตก <laughs> โอเคแตก ไม่เราอยากได้ซิงชิวนะครับผมอยากได้ซิงชิวนะซึ่งผมไป test damage ของซิงชิวมาแล้วนะครับซิงชิวเนี่ยเป็นตัวละครดีตัวละครหนึ่งนะครับผม มันมีให้เราทดลองเล่นด้วยนะครับผม มีให้เราทดลองเล่นนะครับซิงชิวเนี่ยผมปลดกลุ่มดาวไปแล้วเนี่ยผมจะปลดกลุ่มดาวครบอยู่แล้วนะครับผมขาดอีกอันนึงซึ่งผมอยากได้ซิงชิวจริงๆนะผมก็เลยเลือกที่จะมาเปิดตู้ซิงชิวแวะมาเอาซิงชิวนิดหน่อยให้มันกลุ่มดาวครบๆกันไปกลุ่มดาวมันจะได้ครบๆกันไปนะครับมันจะได้แบบ completely ไง completely ไงมึงเข้าใจคำว่า completely แถอะไรฮัลโหลนี่ EQ Channel นะครับนี่ EQ Channel ระดับพี่อะไม่มีแถพี่อะของจริง พี่อะตัวจริงตัวท็อปไม่มีแถอยู่แล้วนะครับผมอยากได้ซิงชิวอยู่แล้วนะครับใจอยากเปิดได้ซิงชิวอีกหนึ่งตัวครบพอดีนะครับผมซึ่งเพชรกูก็จะหมดแล้วนะครับ ผมรู้อยู่แล้วว่าเพชรมันเหลือๆมันเพียงพอนะมันกดครั้งนี้มันก็ได้แล้วนะครับ สีทองยังไงก็สีทองไม่ทองไม่ทองกูให้เหยียบหน้าเลยกูบอกเลยยังไงก็ทองกูรู้อยู่แล้วว่ามันเหลือ เฮ้ย รู้อยู่แล้วว่ามันเหลือรู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็ได้ รู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็ได้เพื่อนดากอนเบนมาก่อนเลยหนึ่งอันดากอนเบนมาก่อนเลยจริงๆกูอยากได้ไลออนโลอา ไปเรื่อยอ่ะจริงจริง ถลอกหมดแล้ว ถลอกบอกเปิดตรงไหนฮัลโหลสีทองก็เห็นเห็นอยู่สีทองก็เห็นเห็นกันอยู่ อย่าให้รู้นะว่าตัดอันนี้ออก <laughs> มาครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยคิดว่าจะได้อะไรคิดว่าผมจะได้อะไร เฟซคนดู2คนตายแล้วคนดู YouTube 100กว่าจริงเหรอในเฟซคนดู2คนจริงเหรอวะเฮ้ยไปติดตาม Facebook ให้ผมด้วยนะครับผมยังไงเพื่อนๆใน YouTube ที่ดูอยู่ตอนนี้นะไปติดตามพิมพ์ EQ Channel พิมพ์แบบชื่อ YouTube นี่เลยนะครับผม EQ Channel นะครับในทาง Facebook นะติดตามช่อง Facebook ให้ผมหน่อยนึงนะครับผมทำ Facebook มา 4-5 เดือนแล้วนะเว้ยเพิ่งมาทำ YouTube ได้ประมาณ 4-5 วัน <laughs> คนดูใน YouTube เป็นร้อยคนดูในเฟซกู2คนฮัลโหลสมุดไม่เอาดิเอาดาบดิเอาดาบดิ เนี่ยจริงๆมันเป็นทริคเว้ยเพื่อนๆนะครับอยากจะเปิดตู้อาวุธนะครับให้มันได้5ดาวมึงไปเปิดตู้อื่นมาก่อนมันเป็นการตัดโชคตัดลาภนะครับมันเป็นการตัดโชคร้ายออกไปนะครับแล้วมาเอาโชคดีในตู้นี้นะครับผมดาบมา ดาบมาพี่บอกว่าดาบมาไงพี่บอกว่าดาบมาดาบมันก็ต้องมาปะวะพี่พูดว่าดาบมาดาบมันก็ต้องมาปะวะเฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเนี่ยได้ดาบใหญ่2อันกูต้องทำตัวดาบใหญ่อีกตัวหนึ่งแล้วมั้งผมว่านะ ใช่ เอาเรื่องมา ของจริงว่ะ EQ Channel นี่เขาของจริงจริงๆว่ะเขาพูดอะไรเขาได้อย่างนั้นวะเขาพูดอะไรเขาได้อย่างนั้นเขาอยากได้อะไรเขาได้อย่างนั้นวะ วิธีเปิดใหม่คือเปิดผิดตู้เปิดผิดตู้ตรงไหนเปิดถูกแล้วผมตั้งใจ โอเค Sacrificial Bow มาอีกอันหนึ่งโอเค Sacrificial Fragment มาอีกอันหนึ่งได้4ดาวมาทั้งหมด3อันฮัลโหลเดี๋ยวนะ4ดาว3อันกับ5ดาวอันหนึ่งนี่คือดวงเหรอนี่คืออะไรอ่ะทำบุญมาเหรอหรืออะไรวะถามจริงเพื่อน โอ้โหสุดยอดว่ะสุดยอดสุดยอดนะครับอ่ะจบแล้วเนี่ย <laughs> จบแล้วเพชรกูหมดแล้วนะเหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีก 3,000 เพชรเนี่ยเปิดได้อีกประมาณ2ครั้งแต่เอาไว้ให้ผมรีซื้อของดีกว่านะครับรีลงดันอะไรอย่างเงี้ยดีกว่านะเพราะว่าผม เนี่ยจะครบอาทิตย์แล้วนะครับผมจะซื้ออันนี้ทุกอาทิตย์นะครับทุกอาทิตย์เลยนะครับใช้ประมาณพันกว่าเพชรนะครับพันกว่าเพชรอยู่ 1,300 เพชรโดยประมาณนะครับ เพราะว่าของอัพตัวละครของต่างๆในแม่งขาดเยอะจริงๆนะครับผมก็เหลือไว้ให้หน่อยนะ เหลือไว้ให้หน่อยอ่ะมาดูของที่ผมได้มานะนั่นก็คือดาบ wolfgravestone เล่มที่2นะครับซึ่งผมอยากได้ดาบ wolfgravestone เล่มที่2นี่แหละแต่กูไม่ได้เอามาขัดเกลานะครับกูไม่ได้เอามาขัดเกลากูจะเอามาใส่ให้ตัวละครดาบใหญ่ตัวที่2นะครับผมจะเอามาใส่ให้ตัวละคร DPS ดาบใหญ่ตัวที่2อ่ะเดี๋ยวปลดกลุ่มดาวก่อนนะครับไบโดนี้ก็น่าจะใช้เกาะปะ สิงชิวนี่เลยนะครับผมแอบไปเปิดตู้ซิงชิวมานะครับแอบไปเปิดตู้น้องคลีมาเพื่อที่จะเอาซิงชิวปลด6นะครับเน้นและย้ำอีกทีหนึ่งว่าซิงชิวปลด6นะครับเพื่อการนี้เลยนะครับผมอ่ะปลด6ไปนะครับ ทุกการปล่อยการโจมตีด้วยฝน ดาบ2ครั้งนะครับอะไรนะทุกการปล่อยโจมตีด้วยฝนดาบ2ครั้งนี่นะครับจะเพิ่มความเสียหายฝนดาบครั้งต่อไปขึ้น ในปริมาณมากและฟื้นฟูพลังงานธาตุของซิงชิวนะครับ3หน่วย ในตอนโจมตีโดนศัตรูนะครับนี่เรามีแผนเรามีแผน เรามีแผนอยู่ในใจนะครับในการเปิดตู้ตัวละครของเราเรามีแผนอยู่ในใจเสมอนะครับ อันนี้ดาบใหญ่มะเนี่ยอันนี้ดาบเล็ก โอ้ยโอ้ย <laughs> ขยโยนหินใส่หัวขยโยนหินใส่หัวกู ลืมปิดคลิปนะครับผมอ่ะนะครับผมตอนนี้นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง AikQ Channel ดูกันมาถึงตอนนี้แล้วยังไงฝากกดติดตามช่อง AikQ Channel ให้ผมด้วยนะครับสักนิดนึงนะครับผมทั้งทาง YouTube และทาง Facebook นะผม live stream ทุกวันประมาณ 3-4 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมยังไงแล้วมาพูดคุยกันได้เสมอเลยนะครับวันนี้นะครับสำหรับการเปิด gacha แบบอะไรเดียเปิดเฉยๆนะครับคืออยากจะเปิดก็เปิดนะครับก็จบลงเท่านี้นะครับผมยังไงเดี๋ยวมาเจอกันนะครับบ๊ายบายนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ